สร้างสรรค์และสนับสนุนโดยสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกระทรวงศึกษาธิการ All New Suzuki Swift กลับเข้าสู่วิทยาสัประยุทธ์กับโจทย์เหลาดินสอ หนึ่งพัน แท่งแข่งกับเวลากันครับโดยน้องๆจะต้องคิดค้นและประดิษฐ์เครื่องเหลาดินสอเพื่อเหลาดินสอให้ได้ หนึ่งพัน แท่งภายในเวลาที่กำหนดโดยห้ามใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ โดยในส่วนที่ถูกเหลาของดินสอนั้นจะต้องมีความยาว สองเซนติเมตรครับ
กลับเข้าสู่วิทยาสัพยุทธ์ในช่วงนี้นะครับช่วงที่เรารอคอยก็คือช่วงของการนำเสนอจากน้องๆทั้งสองทีมนะครับเห็นอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือในการประดิษฐ์เรียบร้อยแล้วตอนนี้จะรู้กระบวนการทั้งหมดของสิ่งประดิษฐ์ของเขาว่าจะสามารถเหลาดินสอพันแท่งเพื่อแข่งกับเวลาได้จริงๆหรือไม่นะครับสองโรงเรียนอยู่ตรงนี้แล้วนะครับศรีกระนวลวิทยาคมจังหวัดขอนแก่นและกันทรลักษ์วิทยาจังหวัดศรีสะเกษครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ก่อนที่จะเริ่มการนำเสนอเรามารู้จักคณะกรรมการในวันนี้กันก่อนครับและคณะกรรมการของเราในวันนี้ก็คือดรวรวรงค์รักเรืองเดชบัณฑิตโครงการพสวทของสสวทอาจารย์ประจำคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีดรสุรเชษฐ์ลิมกำเนิดบัณฑิตโครงการพสวทของสสวทอาจารย์ประจำคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยอาจารย์พีรพงษ์เทวผลินผู้จัดการโรงงานบริษัทอรุณาจำกัดผลิตและจำหน่ายอุปกรณ์เครื่องเขียนประเภทดินสอ ร่วมด้วยคุณออมสุชารัตน์มานะยิ่งดารานักแสดง มาดูโรงเรียนศรีกนวลวิทยาคมจากจังหวัดขอนแก่นนำเสนอผลงานกันก่อนครับ
ที่อำเภอของเราน่ะมีโรงงานผลิตเฟอร์นิเจอร์อยู่ ก็เลยไปเจอเครื่องเหลาไม้ค่ะ โดยในเครื่องเหลานั้นจะใช้กระดาษทรายในการเหลาไม้ค่ะ เราจึงมีแนวคิดว่าเราลองนำกระดาษทรายมาเหลาดินสอของเราดู
แล้วมาดูกลไกตัวแรกของเรานะคะ ก็คือตัวต้นกำลัง คือเราจะใช้กำลังคนในการให้กำลังกับระบบนะคะ พอเราปั่นจักรยานหนึ่งรอบ ตัวพุเลจะปั่นเท่ากับ สิบหก รอบค่ะ ทีนี้เราก็เลยลองมาทดลองปั่นนาทีหนึ่งดู โดยใช้แรงของเจเนี่ยค่ะปั่น ซึ่งเจจะปั่นได้เท่ากับ ห้าสิบห้า รอบต่อนาที จะทำให้ ตัวพุเลที่ต่อกับแกนของกระดาษทรายหมุนถึง แปดร้อยยี่สิบสี่ รอบต่อนาทีเลยค่ะ
โอ้โหได้เร็วขนาดนั้นเลยนะครับ
สังเกตดูว่าล้อหลังเราจะเพิ่มเหล็กเส้นเข้ามาสามเส้น เพื่อเพิ่มน้ำหนักหรือเพิ่มความเฉื่อย พอล้อหลังมีความเฉื่อยก็จะทำให้เกิดการรักษาสภาพทำให้ความเร็วรอบในการหมุนคงที่
ส่วนตัวนี้นะครับเป็นระบบลำเลียงที่เราได้คิดค้นขึ้นมา ซึ่งการทำงานของมันคือ พอดินสอเข้ามา มันก็จะมาชนกับลวด ซึ่งลวดมีหน้าที่บังคับทิศทางของดินสอให้ไปอยู่ข้างล่าง ดินสอก็จะไหลมา แล้วก็มาถูกกดด้วยตัวที่เป็นลูกกลิ้ง ซึ่งติดกับฟองน้ำเพื่อเพิ่มความยืดหยุ่น เพราะว่า ดินสอนี้จะมีเหลี่ยม ตัวเหลาก็จะสามารถที่จะเหลาดินสอได้ครบทุกด้าน และสามารถที่จะทำให้ ดินสอแหลมขึ้นนะครับแล้วสายพานก็ตัวนี้ใช้มือหมุน
หมายถึงไอ้ตัวระบบนี้ใช้มือหมุนเอา
ครับ
นะครับแต่ว่าไอ้ตัวกระดาษทรายที่หมุนนั่นมาจากผู้เล่นะฮะ
ครับ
ที่มันหมุนปั่นไปนะครับวันนี้ก็ค่อยๆควบคุมไปเรื่อยๆความเร็วควบคุมได้ตัวยืดหยุ่นเขาใช้ฟองน้ำด้วยนะครับเพราะว่าดินสอมันมีเหลี่ยมมีมุมนะฮะ
ส่วนต่อไปนะคะจะเป็นแกนเหลาของเรานะคะโดยแกนเหลาเราจะใช้เป็นท่อนไม้รูปทรงกระบอกนะคะผิวตรงนี้เราใช้กระดาษทรายค่ะโดยใช้กระดาษทรายเบอร์แปดสิบค่ะเมื่อเวลาแกนเหลาหมุนเราจะสามารถเหลาดินสอได้ค่ะสายพานก็จะลำเลียงดินสอมาที่ที่รองรับดินสอแล้วดินสอที่เหลาแล้วก็จะไหลลงสู่กล่องค่ะเป็นการเสร็จสิ้นการเหลาดินสอของพวกเราค่ะ
และนี่คือศรีกนวลวิทยาคมจังหวัดขอนแก่นครับ
เอาละครับนำเสนอกันไปเรียบร้อยแล้วมาฟังข้อสงสัยกันบ้างครับ
ระบบการเหลาเนี่ยเท่าที่เห็นก็คือจะเป็นสายพานลำเลียงมาด้านล่างใช่ไหมคะ
ครับ
มันทำมุมด้านล่างเนี่ยมันจะยากต่อการปรับองศามากกว่าที่จะทำมุมด้านบน องศาในการที่จะเหลาให้เป็นแท่งแหลมๆคล้ายๆจรวดเนี่ยใช้องศาเท่าไหร่ล่ะคะ
ก็คือถ้าสมมุติเราเลื่อนเจ้าตัวกระดาษทรายตัวนี้ลงมาต่ำเกินไปมันเหลาไม่ได้เราก็เลยต้องปรับตัวนี้ขึ้นมาให้เท่ากับประมาณนี้ค่ะก็คือเราทดลองหลายรอบว่าถ้าเอาต่ำกว่านี้มันก็เหลาไม่ได้ถ้าอยู่ประมาณนี้มันก็จะเหลาได้ประมาณสองเซนพอดี
ที่เขาปรับคือปรับไปตัวแนวกระดาษทรายด้านล่างว่าจะขึ้นสูงจะต่ำทำให้ความแหลมความยาวอะไรต่างๆมันก็เปลี่ยนแปลงไป
คือถ้าเราต้องการคอที่ระยะสักหนึ่งเซน เราจะเราจะทำเราจะเซตเครื่องยังไง
ถ้าต้องการปลายดินสอแค่เซนเดียวตอนนี้เราทำถึงสองเซนนะฮะถ้าต้องการเซนเดียวปรับยังไงครับระบบ
เราเราสามารถเลื่อนดินสอตัวนี้ออกถอยห่างออกจากแกนหมุนนี่ได้ค่ะแกนเหลาเมื่อเรา เลื่อนออกมาแล้วตรงนี้ก็จะเหลาเพียงหนึ่งเซนค่ะแต่ว่าถ้าเราเลื่อนเข้าไปก็จะเหลาเข้ามาอีกอย่างนี้ค่ะ
โอ้โหอาจารย์พีรพงศ์บอกว่าโอเค โอเคแม่ แสดงว่าแนวความคิดได้เลยนะครับอาจารย์ยอแล้วครับ
เมื่อกี้น้องเขาให้ความรู้มาว่า J เนี่ยปั่นได้ห้าสิบห้ารอบต่อนาทีใช่ไหมซึ่งซึ่งสำหรับผมแล้วเนี่ยเอ่อตอนนี้ก็อายุมากแล้วจะไปปั่นเร็วเท่า J ขนาดนั้นน่ะก็อาจจะไม่ไหว และผมก็เลยอยากจะหาว่า ไอ้ไอ้ช่วงที่มันจะปั่นแล้วเหลาได้กับเหลาไม่ได้เนี่ยความเร็วมันประมาณขนาดไหนครับแล้วก็มันมันมันส่งผลยังไงกับเครื่องมือเรา
ให้คนปั่นก็คือให้เจปั่นจะได้ห้าสิบห้ารอบต่อนาทีแต่พอเปลี่ยนเป็นหนูกับน้องปั่นจะได้ประมาณสี่สิบรอบคือเราจะปั่นธรรมดาแล้วความเร็วรอบจะได้ประมาณหกร้อยหกสิบรอบต่อนาทีแล้วทีนี้ที่เราไปดูแนวคิดที่โรงงานโรงงานเหลาไม้เนี่ยเขาจะใช้มอเตอร์ในในการทำงานค่ะมอเตอร์จะหมุนประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ รอบความเร็วขนาดนั้นนี่มันปั่นได้แต่ว่าไส้ดินสอมันปั่นเร็วเกินไปมันก็จะหักอย่างนี้ค่ะ
ครับ
แล้วระบบเราที่บอกว่าห้าสิบห้ารอบต่อนาทีเนี่ยมัน มันจะได้ความเร็วรอบก็คือแปดร้อยยี่สิบสี่รอบต่อนาทีเนี่ยแต่ถ้าลดความเร็วลงมาประมาณไหนที่มันจะเราไม่ได้ก็คือน้อยกว่าสี่สิบรอบต่อนาทีค่ะ
เพราะว่าอะไรฮะ
เพราะว่าเราลองทำการทดลองดูแล้วก็จะมีแรงฝืดตรงที่ตัวดินสอเข้ามากับ กระดาษทรายนะคะมันจะพุ่งออกแล้วก็ไม่เหลา
มันปั่นช้าไปหน่อยดินสอเลยพุ่งออกผมเข้าใจ ผมเข้าใจละเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่า
มันจะเกิดการสะบัดอย่างเงี้ยเหรอฮะ
ใช่สมมุติไอ้รอบลำเกิดหมุนช้าๆเนี่ยแทนที่มันจะปั่นฟรีอยู่กันเนี้ยมันจะดึงเอาเหมือนกับ มันอยู่ในช่วงแรงเสียดทานสถิตอยู่อ่ะมันก็จะดึงดันเอาไอ้ไอ้ดินสอเราให้ขยับออกมาแทนที่จะหมุนเร็วอยู่ตรงเนี้ย
อ๋อแทนที่จะกินเนื้อ
แทนที่กินเนื้อมันถลายดันเอาดินสอพุ่งออกมา
กับ เพราะว่ามันมีแรงเสียดทานอยู่มันอาจจะดึงมาเลย
ใช่ใช่ใช่เพราะมันช้าไปหน่อย
อ๋อ งงอยู่ไงอาจารย์อธิบายโอเคไหมครับ
เอาละครับแม่ถือว่าตอบคำถามได้ไม่เลวทีเดียวครับสำหรับศรีกนวลวิทยาคม ต่อไปเรามาฟังกันทะลักวิทยานำเสนอผลงานกันบ้างครับ
เราก็ตั้งปัญหาขึ้นมาก่อนเพื่อจะแก้ไขปัญหานั้นปัญหาแรกที่เราพบนะคะคือเหลายังไงให้ดินสอแหลมขึ้นถ้ามีการก่อสร้างเนี้ยเราจะเคยเห็นเครื่องเจียค่ะเขาจะใช้เครื่องเจียเนี้ยเนี่ยมาเจียเหล็กหรือขัดเหล็กให้มันแหลมขึ้นเราจะเอากลไกตัวนี้แหละตัวเครื่องเจียนี่แหละมาประยุกต์ใช้กับเครื่องเหลาดินสอของพวกเราเอง
เราได้โจทย์มาเอาดินสอจะใช้หัวเจียของเหล็กมันก็คงไม่ได้เราจึงมีแนวคิดที่จะนำกระดาษทรายมาติดเข้ากับแกนเหล็กทำให้เหลาเป็นหัวแหลมๆได้ครับ
เราต้องหมุนหัวเจียให้มันทำองศาพอดีกับดินสอเพื่อให้มันเหลาออกเป็นแหลมเป็นแนวทางเหมือนจรวดได้อะค่ะจากการคำนวณนะคะก็ได้ว่าสิบองศาจะเหลาดินสอได้ปลายแหลมสองเซนติเมตรโดยใช้หลักการของพีทาโกรัสค่ะ
ปัญหาที่สองนะครับที่เราเจอคือเหลายังไงให้เร็วครับเราจึงใช้ระบบสายลำเลียงนะครับเครื่องลำเลียงดินสอนะครับเราจะใช้มือในการหมุนนะฮะเมื่อดินสอนั้นเสียดสีกับหัวเจียนะครับก็จะเกิดการเสียดสีอย่างรุนแรงจึงทำให้ดินสอนั้นเกิดความมีคมได้ครับ
เราก็ได้แนวคิดมาจากเครื่องเหลาไม้เสียบลูกชิ้นนะคะให้เป็นปลายแหลมเหมือนกันและไอหัวเจียตัวนี้นะคะมันต้องมีความเร็วด้วยและเราก็ใช้จะใช้ทฤษฎีเรื่องล้อและเพลานะคะและการทดลองเนี่ยมาช่วยดังนั้นจำนวนที่ วงล้อใหญ่เนี่ยปั่นได้หนึ่งรอบวงล้อเล็กจะหมุนไปประมาณเจ็ดรอบค่ะ เราปั่นจักรยานไปเป็นแหล่งกำเนิดพลังงานขึ้นมาไอหัวเจียก็จะหมุนหมุนและทีนี้เราก็เอามือค่ะหมุนสายพานปรับได้อยากให้คมตรงไหนไม่คมก็ปรับได้
ครับซึ่งเครื่องที่สุดยอดของเรานี้มีชื่อว่าลอ
เหลา
เอา
พันแท่งค่ะ
พันแท่งครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับกันทรวิทยาด้วยครับ
โอ้โหไม่เลวทีเดียวครับสำหรับการนำเสนอของกันทะลักวิทยา
แล้วดินสอจะหมุนยังไงอะคะ
ดินสอจะหมุนอย่างไร
ถ้าเกิดว่าดินสอไม่หมุนแล้วมันจะเหลาได้สม่ำเสมอไหมหรือว่ามันจะเหลาแค่ข้างเดียว
โอ้ถ้าดินสอมันไม่พลิกหมุนไปอีกด้านหนึ่งอาจจะไม่เหลา
ก็ตัวนี้ท่อที่เราดินสอเราดินสอเนี่ยใส่ท่อ พี วี ซี ไว้ และทีนี้พอเราเลื่อนเลื่อนเอ่อ วงล้อสายพานไปเรื่อยๆมันก็จะไปถูกตัวหัวเจียและทีนี้ไอ้หัวเจียเนี่ยมันจะกดทับดินสออยู่มันจะเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากเงี้ยค่ะซึ่งไอ้ตัวหัวเจียเนี่ยมันจะกดทับอยู่
ครับ
เมื่อมันกดทับแล้วสายพานมันเลื่อนเคลื่อนที่ไปสายพานมันเคลื่อนที่ไปอีกด้านหนึ่ง ส่วนหัวเจียเนี่ยมันเคลื่อนที่ไปอีกด้านหนึ่งตรงข้ามกัน มันก็จะทำให้เกิดการหมุน
หมุนรอบเลยนะฮะ
หมุนรอบ
แล้วมันก็เจียของมันด้วย
ครับ
พี่ออมสังเกตตรงหัวหัวเจียค่ะ มีขนาดเล็กอะค่ะแล้วรู้สึกว่ามันลุ้นมากเลยว่าจะเหลาทันไหม
เพราะอีกทีมนึงหัวเจียอันเบิ่มเลยใช่ไหมฮะ
ใช่อีกทีมนึงเขาเขาเขาดูใหญ่กว่านี้ค่ะอันนี้ดูดูเล็กๆเองอะค่ะ
วงล้อนี่เราสามารถหมุนกลับไปกลับมาได้ครับเราสามารถแบบชะลอได้นะครับชะลอการ
การรายละเอียดของดินสองานที่ออกมาถ้าเราไม่พอใจก็สามารถ
แต่ถ้าเราไม่หมุนไปมันก็ไม่เปลี่ยนทิศนะฮะมันจะเจียไปเรื่อยๆมันก็เจียอยู่แค่มุมเดียว
แล้วก็หมุนไปเราสามารถแบบเหลาอย่างเงี้ยได้ครับไปกลับไปกลับมาระหว่างหัวเจียตรงนี้ได้
อ๋อ
ของน้องเนี่ยเนื่องจากว่าเราสามารถควบคุมความเร็วทุกอย่างได้ใช่ป่ะครับเหลาหนึ่งแท่งเนี่ยต้องใช้เวลาเท่าไหร่ถึงจะทำให้ทันได้ทั้งหมดเนี่ยครับ
โอ้โหเจอคำถามแบบนี้เข้าไปน้องๆจะตอบอย่างไรกันครับเนี่ย
ก็ห้าแท่งภายในเก้าวินาทีครับ นั่นแหละคือคำตอบ
แสดงว่าหนึ่งแท่งประมาณสองวินาที ก็คือหนึ่งแท่งเนี่ยใช้สองวินาทีแต่ว่ามันต้องมีเวลาลำเลียงอะไรไม่ใช่หรอครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยเรามีเวลาเหลาเพียงแค่ประมาณหนึ่งวินาทีต้องเหลาให้ได้แล้วเพราะฉะนั้นที่น้องบอกว่ากลับไปกลับมาเนี่ยจะยิ่งทำให้ช้าเข้าไปอีก เพราะฉะนั้นเหมือนกับตอนนี้เนี่ยเราแข่งกับเวลาเต็มที่เลยนะฮะเราประสานงานกันจะต้องดีมากเลย
แม่ที่อาจารย์วรวรงค์พูดนี่ก็ถูกต้องเลยล่ะครับถ้าประสานงานกันได้ไม่ดีอาจจะเหลาดินสอ หนึ่งพัน แท่งได้ไม่ครบภายในเวลาที่เรากำหนดครับช่วงหน้าต้องมาตามลุ้นกันครับว่าโรงเรียนใดจะสามารถเหลาดินสอได้มากกว่ากันและใครจะสามารถผ่านเข้าไปสู่รอบรองชนะเลิศติดตามช่วงหน้าครับ
ด้วย speed ของน้องง่ายทำให้การปั่นมันไม่แหลมนะครับ ต้องมีการปั่นไปปั่นกลับด้วยนะครับ หนึ่งนาทีสุดท้ายแล้วนะครับ